ไฟ ambient นะคะ ตกแต่งห้องโดยสารเพิ่มเติมนั่นเอง ใหญ่ที่สุดในไดชาร์จที่เป็นรถบ้านนั่นเองค่ะ ที่เป็น kick sensor แบบนี้ จะมีกล้อง 360 องศา รอบคันแบบนี้เลย สวัสดีค่ะพบกับ Ford by บุ้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบุ้งพารถครอบครัวมาโชว์ตัวนั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะคะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของบุ้งก่อนนะคะอ่ะรุ่นนี้นะคะเป็น Everest Sport นั่นเองค่ะ เพิ่มแพ็กเกจ B เข้ามาด้วยนะคะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,542,000 บาทนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซลนั่นเองค่ะ ให้แรงม้าถึง 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียววันนี้เป็นสีเทาสุดหล่อแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เรามาดูกันนะคะว่าการวางตำแหน่งเครื่องยนต์แล้วก็อุปกรณ์ในการตกแต่งของเขา แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ในรถนะคะมีอะไรบ้างนะคะอ่ะอย่างที่เราเห็นเลยนะคะ คันนี้เราทำการเปลี่ยน front กระจังหน้าเป็น front FORD ทรง Raptor V6 ปกติเราจะเห็น front กระจังหน้าที่เป็นสีดำด้านเนาะคันนี้เราทำเป็นสีดำเงานั่นเองค่ะทำให้รถอะดูเรียบหรูมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หล่อด้วยดุดันด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟมินิ LED ทางด้านบน 3 จุดกันเลยทีเดียวนะคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูจะเป็นแบบนี้ไฟมินิ LED ตัวนี้ค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีขาวนะคะ หรือว่าเป็นสีส้มนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับอะคริลิกค่ะคำว่าเอเวอเรสต์อยู่บนฝากระโปรงนั่นเองอ่ะขออธิบายแค่ตัวกระจังหน้าก่อนละกัน เดี๋ยวให้ดูการวางตำแหน่งของเครื่องยนต์นะ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บนึงเนาะ คือคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซลนะคะ แล้วก็เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคุณลูกค้า เดี๋ยวให้ดูการวางตำแหน่งเครื่องยนต์เนาะ คันนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคุณลูกค้าก็ตัวนี้ก็จะเทอร์โบก็จะแบบ การวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะคะ ก็คือจะวางต่ำกว่าชัสซีรถนะคะ ลูกค้าแล้วอยู่ทางด้านในเนาะเพราะว่า ตัวนี้เราจะแบ่งฝั่งอย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งเป็นโซนร้อนแล้วก็โซนเย็นนั่นเองทำให้แอร์ฟอร์ดอะค่ะเย็นค่อนข้างจะเร็วนะคะ เพราะว่า ตัวท่อแอร์นะคะ ห่างกับเครื่องยนต์มากนั่นเองค่ะนะคะ แล้วตัวนี้แบตเตอรี่เป็นแบต AGM นะคะ คุณลูกค้าจ่ายไฟลึกนะคะแล้วก็ภายในอะค่ะ ก็คือถ้าสมมติลูกค้าเอาไปออฟโรดนะคะ แบตเตอรี่อะค่ะเอียงซ้ายเอียงขวานะ เรามีโครงกิจป้องกันเพื่อไม่ให้น้ำหรือว่าของเหลวอะค่ะ จากแบตเตอรี่อะค่ะ ออกมาโดนชิ้นส่วนอื่นๆ นั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็จะมีไดชาร์จขนาดใหญ่นะคะ ขนาด 250 แอมป์กันเลยทีเดียว ใหญ่ที่สุดในไดชาร์จที่เป็นรถบ้านนั่นเองค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ พัดลมไฟฟ้านะคะ ควบคุมด้วยระบบดีเลย์นั่นเอง ตัวนี้ข้อดีของ Ford นะที่เป็นพัดลมไฟฟ้าคือไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์นั่นเอง เพราะว่าเราแยกการทำงานนะคะ ก็คือจะเป็นพัดลมไฟฟ้าเลย เราไม่จำเป็นต้องไปดึงกำลังของเครื่องยนต์มาใช้นั่นเองลูกค้าเห็นไหมตัวนี้แล้วก็ถ้าขับไปเรื่อยๆนะคะ เวลาที่ใช้ไปต่างจังหวัดนานๆนะคะ ถ้าเราดับเครื่องแล้วแล้วพัดลมยังไม่หยุดคุณลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเขาจะปรับองศาของเครื่องยนต์นะคะให้เหมือนกับค่าที่ฟอร์ดเขาตั้งมานั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเรื่องนี้นะคะก็จะมีตัวที่น้ำฉีดกระจกค่ะ น้ำมันหล่อเย็นนะคะ แล้วก็ตัวน้ำมันเบรกนั่นเองค่ะ ให้ดูเครื่องยนต์คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะเมื่อกี้กระจังหน้าเราอธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ทำการตกแต่งใส่ชุดแต่ง Victor ค่ะ ซึ่งเป็นสีดำเงาทำสีเดียวกับตัวกระจังหน้านั่นเอง ปกติเราจะเห็นเป็นก็คือสีดำด้านบ้าง หรือว่าตรงคางจะเป็นสีบรอนซ์เงินคันนี้ทำเป็นดำเงาทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็อุปกรณ์ของเขานะคะ ก็คือจะมีกล้อง 360 องศารอบคัน ก็คือจะอยู่ทางด้านหน้านะคะ ข้างกระจกเอ่ยแล้วก็ทางด้านหลังนั่นเอง มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าถึง 4 จุดกันเลยทีเดียวลูกค้าเห็นไหมตัวนี้ระบบความปลอดภัยของเขาค่อนข้างดีเลยนะคุณลูกค้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบ LED นั่นเองค่ะไฟหน้า LED นะก็จะเป็นโคมอย่างนี้แล้วสะท้อนออกมาทำให้แสงอะค่ะพุ่งตรงไปนะไม่แยงตาคนอื่นเขาด้วย พร้อมกับไฟ C-Cam ไฟ C-Cam นะคะ ตัวนี้ถ้ากลางวันก็คือเราจะเห็นเด่นชัดว่าเป็นรูปตัว C แบบนี้ นะคะ แต่เวลากลางคืนถ้าเวลาเราขับออกไปข้างนอกคุณลูกค้าไฟตัว C เขาจะ กระจายแสงออกไปทางด้านข้างทำให้เราเห็นทัศนวิสัยในด้านข้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกของเราเป็น LED เช่นเดียวกันนะคุณลูกค้า แล้วก็ถ้าสมมุติว่าหักพวงมาลัยไปทางซ้ายค่ะ ไฟด้านซ้ายก็จะติด หากพวงมาลัยไปทางขวา ไฟด้านขวาก็จะติดนั่นเองคุณลูกค้าไม่ต้องสงสัยแล้วก็ไม่ต้องตกใจกันเลย มาดูด้านข้างได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ในชุดแต่ง Victor นะคะ เราจะติดตั้งซุ้มล้อมาให้ด้วยนะคะ ซุ้มล้อคันนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด 3 นิ้ว ซึ่งเป็นดำเงาเช่นเดียวกันอ่ะแล้วที่เราเห็นแบบว่าหล่อๆคันนี้เลย เราทำการเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เป็นขนาดขอบ 20 นั่นเอง แล้วก็ จับคู่กับตัวยาง Toyota Open Country RT นั่นเองอ่ะ โตโย ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบนะคะ แล้วก็อย่างนึงถ้าเป็นตัว RT ค่ะ สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนเลยจะเอาไว้ลุยก็ได้ค่ะ หรือไว้ทางเรียบก็ได้นะ เพราะว่าดอกยางเขาจะใหญ่ๆ นิดนึงค่ะ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เราไม่ได้ทำการเปลี่ยนอะไรเลย เพราะว่าขนาดยางเขาแค่ 275/55 R20 นั่นเองจ้าอ่ะด้านหน้านะเป็นอิสระปีกนกนะคะ พร้อมคอยสปริงนั่นเองค่ะ มีกล้อง 360 องศาอยู่ใต้กระจกนั่นเองค่ะ มีไฟส่องสว่างที่พื้นให้ด้วยนะคะ เวลาที่คุณลูกค้าเปิดออกมาแล้วอยู่ในที่มืดอะไรเงี้ยค่ะนะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยของเขาจริงๆอาจจะมีค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไหนจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control ด้วย เมื่อกี้ลืมอธิบายไปเพราะว่าใช้ตัวเรดาร์ค่ะกับตัวกล้องนะคะคู่กัน เอาง่ายๆคือยกตัวอย่างละกันเวลาที่ฝนตกนะคะ ตัว Adaptive ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าพอเราตั้งไว้อะค่ะ เขาจะใช้ตัวเนี้ยเรดาร์กับตัวกล้องค่ะ จับเอาไว้นะคะ สมมุติว่าคันหน้าเบรกเราเบรกคันหน้าไปเราไปนะคะ ไหนจะเบรกให้เองอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตรวจจับคนเดินถนนด้วยนะ เตือนให้อยู่ตรงกลางเลนนะคะ เตือนให้ออกนอกเลนแล้วก็ จะบอกว่าจะมีรูปถ้วยกาแฟที่คุณลูกค้าสงสัยกันนะว่ามันคืออะไรอันนั้นแหละค่ะนะก็คือเราเปิดไฟเลี้ยวโดยที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยว เวลาจะออกนอกเลนเราไม่เปิดไฟเลี้ยวถ้วยกาแฟจะขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะของ Ford ข้อดีของตัวกระจกก็คือ ข้อดีของตัวกระจก Ford นะคะก็คือจะมันไม่มีเฟืองนะก็คือเวลาที่เกิดเหตุอะค่ะสมมุติว่าโดนปัดกระจกไปแบบนี้นะคะกระจกจะไม่หักนั่นเองค่ะแต่ตัวมอเตอร์ของเขาก็ยังทำงานได้ปกติเนาะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ใส่เบ้ารองมือจับเรียบร้อยแล้วทำสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะกุญแจเป็น immobilizer นะคะแค่ล้วงมือเปิดก็ได้แล้วนะคะเวลาจะปิดก็แค่สัมผัสนิดเดียวค่ะอันนี้คือการปิดรถเรียบร้อยแล้วคันนี้ทำการติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วค่ะราวหลังคาของเราเป็นสีดำนะคะขึ้นชื่อว่ารุ่นสปอร์ตเนาะก็เลยเป็นสีดำนั่นเองค่ะบันไดข้างนะคะเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันก็จะเป็นสีดำค่ะมาพร้อมกับตัวขีดๆแบบนี้นะคะเพื่อป้องกันการลื่นให้คุณลูกค้านั่นเองค่ะด้านหลังของเรานะคะคันนี้เป็นดิสเบรกถึง4ล้อมาพร้อมกับตัววัดลิงก์นั่นเองอะวัดลิงก์ดียังไงวัดลิงก์ของรถฟอร์ดนะคะทำให้รถไม่โคลงเคงโคลงเคงนั่นเองนะคนนั่งหลังจะไม่เวียนหัวด้วยแล้วอีกอย่างนึงค่ะเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองไฟท้ายเป็นไฟท้าย signature ของ Everest นั่นเองค่ะนะก็จะเป็นไฟท้ายที่เป็นแบบ Full LED แบบนี้นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะซึ่งเป็นสีดำด้วยนะคะมาพร้อมกับตัวนี้เราใส่ครอบไฟท้ายที่เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ จะมีกล้อง 360 องศา รอบคันแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ค่ะเซ็นเซอร์ก็ยังคงอยู่นะต่อให้เราใส่ชุดแต่ง Victor ไปเรียบร้อยแล้วคันนี้ชุดแต่ง Victor มาด้วยท่อคู่นั่นเองค่ะคุณลูกค้าเห็นไหมสวยงามอ่ะแล้วก็จริงๆในชุดแต่ง Victor ค่ะตัวนี้คุณลูกค้า ติดตั้งสปอยเลอร์เพิ่มเติมนั่นเองค่ะเพิ่มความหล่อและความดุดันให้กับรถของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่ะแล้วคันนี้นะเป็นวิธีการเปิดฝาท้ายนะคะคุณลูกค้าจริงๆก็คือจะมีแบบว่าที่เป็น kick sensor แบบนี้นะคะก็คือเตะนั่นเองค่ะพอเตะเสร็จนะคะจะกดด้วยรีโมทนะคะหรือกดด้วยด้านนี้หรือเปิดจากด้านในวิธีการเปิดฝาท้ายมีถึง4วิธีกันเลยทีเดียวแล้วก็ แถวที่3ค่ะเวลาที่พับแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะไว้ปูที่นอนนอนได้นะคะไว้เก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่บอกว่าออกไปเที่ยวออกไปต่างจังหวัดนะคะมีแอร์ให้ทั้งหมดถึง3ตอนกันเลยทีเดียวนะคุณลูกค้า ฝาท้ายคือป้องกันการหนีบด้วยนะคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวสาธิตให้ดูฝาท้ายที่บอกว่าป้องกันการหนีบคือแบบนี้พอมันชนปุ๊บมันจะเด้งกลับทันที นะคะอันนี้คือข้อดีเวลาที่เราถือของมาพลุงพลังอะไรแบบนี้นะคะเผื่อฝาท้ายปิดเองนะคะอ่ะเดี๋ยวพาชมด้านในนิดนึงแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะของ Ford ก็คือแถวกลางนะคะก็จะสามารถเลื่อนเบาะขึ้นไปข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังได้มีแอร์ ต่อห้องโดยสารนั่นเองค่ะมีแอร์ทั้งหมด3ตอนเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็จะมีช่องเสียบนะคะ USB แล้วก็ Type C ให้คุณลูกค้าด้วยเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสารนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหน้านิดนึงนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะนี่เดี๋ยวให้ดูนะคะคันนี้ นะคะ เดี๋ยวให้ดูละกันเพราะว่าคันนี้เราทำการติดตั้งไฟตกแต่งห้องโดยสารด้วยนะคะไฟหน้าเป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินั่นเองค่ะสามารถปรับระดับความสูงต่ำของไฟได้ก็คืออันตัวนี้นะคะที่เราเห็นแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำนั่นเองค่ะเป็นกุญแจแบบพุชสตาร์ทเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปอธิบายข้างในเพราะว่าคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองคุณลูกค้าเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะแอร์แบ็กให้ทั้งหมดถึง7ลูกกันเลยทีเดียวเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปข้างในนิดนึงเนาะ ตัวนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปก็คือเขาจะมีนี่เลยไฟ ambient นะคะตกแต่งห้องโดยสารเพิ่มเติมนั่นเองซึ่งแบบ คุณลูกค้าเลือกได้นะจะเป็นไฟวิ่งหรือจะเป็นไฟที่แบบว่าโชว์ออกมาอย่างเดียวนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด8นิ้วนั่นเองเป็นจอดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะหน้าจอกลางขนาด12นิ้วนั่นเองค่ะสามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้เชื่อมต่อ Ford Pass นะคะเช็คตำแหน่งรถได้สตาร์ทรถผ่านมือถือได้นั่นเองค่ะอ่ะกล้อง360องศาก็วิธีการดูก็ดูประมาณนี้นะคะอันนี้คือเราจะดูให้รอบคันได้ทั้งหมดเลยนะคะจริงๆก็คือจะมีแยกค่ะว่าคุณลูกค้าอยากดูแค่ด้านหน้านะคะด้านข้างหรือว่าด้านหลังนั่นเองนะคันนี้ก็จะเป็นแอร์แยกซ้ายขวาอิสระซ้ายขวานั่นเองค่ะนะคะแล้วก็ตัวนี้จะมีตัว wireless charge ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกด้วย Type C แล้วก็ อยู่สาย USB นั่นเอง เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองค่ะ เบรกไฟฟ้านะคะ โหมดการขับขี่นั่นเองคุณลูกค้าอ่ะตัวนี้นะคะก็จะมี 6 โหมดนั่นเองค่ะ โหมดการขับขี่นะคะ ก็จะมีโหมดปกติค่ะ โหมดประหยัดค่ะ โหมดลากพ่วงค่ะ โหมดถนนลื่นค่ะอ๋อขออภัย PC โหมด โอเค จะปกติก็คือวุ้งจะเปิดปล่อยรถเป็นโหมดปกติให้คุณลูกค้านั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวถอยจอดด้วยนะคะก็แค่เพียงกดตัว P P ตัวนี้ก็เนี่ยค่ะ คือระบบถอยจอดนะคะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็ให้ดูไฟตกแต่งห้องโดยสารอีกรอบหนึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆพี่น้องๆคนไหนที่ชอบไฟตกแต่งห้องโดยสารแบบนี้ก็คือแบบว่าอ่ะติดต่อมาได้เลย แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้า 100% multifunction บนพวงมาลัย แล้วก็ตัว Adaptive Cruise Control เหมือนที่บุ้งแจ้งก็คือกดใช้งานคือตัวนี้นะคะ พอกดเข้าไปใช่ไหมคะแล้วมันจะมีขีดๆค่ะ เตือนการออกนอกเลนก็คือใช้ตัวนี้นะคะมีระบบช่วยรักษาช่องทางคือปิด จริง ๆ มันปิดได้นะคุณลูกค้า แต่เวลาสตาร์ทรถมาทีไรก็คือ มันก็จะเปิดการทำงานให้ตลอดเวลานั่นเองค่ะเผื่อลูกค้าคนไหนที่แบบว่าไม่ชอบในการที่แบบว่ามีตัวเตือนนะคะก็จะให้ดูประมาณนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคุณลูกค้ารถครอบครัวที่ราคาไม่รุนแรงเท่าไหร่นะกับการแต่งอุปกรณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจรถยนต์ฟอร์ดค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ เบอร์ 0632391615 เบอร์บุ้งเองค่ะ โทรมาสอบถามโปรโมชั่นหรือว่าแคมเปญต่างๆ ได้เลยนะคะ ตอนนี้รถพร้อมส่งมอบแล้วนะคุณลูกค้า ไม่ว่าคุณลูกค้าอยากได้สีไหน เรามีรถให้คุณลูกค้านั่นเองค่ะอ่ะไงวันนี้บุ้งลาไปก่อนดีกว่าค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ